โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้แล้วก็มาอยู่ในเกม
ใช่ครับผม
Minecraft
เงี้
เป็นไร
เออ วิ่งไงวิ่งไงตอนนี้ต้องวิ่ง
ซึ่งตอนนี้เว้ยทุกคนผมได้ทำการไปฟาร์มนี่เว้ยไม้แล้วก็ไม้แล้วก็ไม้แล้วก็ไม้ถามว่าฟาร์มมาทำไม
ตอน ว่าเวฟไม่ต้องพูดอย่างนี้ซึ่งตอนนี้นะครับผมทำรถหายหมดแล้ว
คือผม
<laughs> ไม่เหลือเลยแล้วเนี่ย
เข้าตัวเกมเซิร์ฟเวอร์นี้โดยที่ไม่ได้ลง mod แทนทุกคน
ใช่
มันก็เลยทำการรีทุกอย่างจนพี่เฟรมจะต้องมาสร้างปตท.ไม่ใช่ดิปั๊มน้ำมันซิกนิกของเราใหม่
อืม ใช่ เออปั๊มซิกกิ๊กใหม่
ใช่ แล้วก็เรือทุกอย่างที่เป็น
เนี่ย
mod ของเราได้หายไปเกลี้ยงเลยครับ
เนี่ยของพี่มีที่พักเด็กปั๊มด้วยเป็นไง
อ๋ออันนี้ที่พักเดี๋ยวปั๊ม
<chuckles> เออ
โอ้
เป็นไง โอ้นี่ยังไม่ติดแอร์ด้วยเนี่ย
เดี๋ยว โอ้ย เอา
<chuckles> โอ้ เด็กปั๊มไม่ทะลุเลยเหรอ
เดี๋ยว
<chuckles>
กูว่าไปอยู่ข้างหลังได้ไงวะเดี๋ยว
เออ <laughs>
เอาไปดิ โอ้เช็ดดีป่ะพี่
เนี่ยที่พักก็บักแล้ว <chuckles>
<laughs> ว่าเดี๋ยว part นี้นะผมว่าเราจะมาทำนี่ไปฟาร์มแกะถามว่าทำไมเราต้องทำฟาร์มแกะอย่างเช่นเห็นไหม
โอ้โห ใช่ ฟาร์มแกะ
ไอ้เจ้าปั๊มน้ำมันเห็นไหมมันใช้ลวดลายใช้สีเยอะไปผมก็เลยอยากจะได้
หืม ใช่
ฟาร์มแกะมันเป็นสีด้วย
ใช่แล้วทำฟาร์มแกะสีแดง
ซึ่ง ฮะ
ทำฟาร์มแกะสีแดง
ไม่ทำอ่ะผมไม่ชอบสีแดง
เอ้าทำไม แล้วสีอะไรอะ
ผมชอบสีอื่น เราจะทำข้างล่างหรือข้างบ้นดีวะพี่
โอ ข้างล่างสิข้างบนมันดูไม่ค่อยดีอะ
ข้างล่างใช่ไหม ไอ้ฟาร์มแกะที่แบบเป็นหลายๆตู้สีหนึ่งเราจะทำกี่ตัวดิ
ใช่ อืม สีหนึ่งเราทำประมาณสีละห้าตัวเหมือนเดิม
สีละ5เหมือนเดิมเลยเหรอ
เออเหมือนเดิม
โอเคทุกคน เราจะจัดให้สีละ5ตัว
โอ้เหล็กเรามีเยอะมาก
โอ้ตกใจมีเท่าไหร่วะ
สี่กล่อง
ว้าว เดี๋ยวเราจะต้องไอ้นี่นะเว้ยเราจะต้องเอาบล็อกตรงนี้ผมว่าเราน่าจะทำประมาณช่วงบริเวณนี้แล้วกันเนาะเป็นไอ้ฟาร์มแกะแล้วก็
ยอดปะล่ะสุดยอดปะล่ะ หืม หรือว่าเราจะไปทำข้างบนดีเวฟ
เอา
คือง่ายเว้ยคือที่พี่คิดตอนเนี้ยตอนแรกพี่คิดว่าเอ้ยลงไปใต้ทะเลเราก็ต้อง
เดี๋ยว
เอากล่องจากใต้ทะเลแต่ถ้าเราไปข้างบนปุ๊บเราสามารถเก็บกล่องจากข้างล่างได้เลยไง
อะไรอ่ะ ไม่ผมจะทำเดี๋ยวพี่รอดูเครื่องผม
โอ้ รอดูโอเค
พี่รอดูเครื่องแกะผม มันอาจจะสูงๆหน่อยนะ
เฮ้ยทำไมวะ
ต่อเครื่องอ่ะ คือเราจะเอาทุกอย่างยกขึ้นมาไว้ข้างบน
อ๋ออยู่สูง โอ้
แหมตอนแรก
เราต้องใช้อะไรบ้างอะ
เอาสกูใจหวิวเลยเมื่อกี้ ทำไมเว็บไปทำข้างบน
<chuckles> เราจะได้ต่อข้างบนไง
กู ไอเราก็เอา เดี๋ยวตอนแรก
<chuckles>
ก็บอกไปทำที่หนึ่งพอทีนี้มาบอกไปทำอีกที่หนึ่งสรุปกูจะทำที่ไหนก็ได้เนี่ย
อ๋อมันเพิ่งคิดได้มันเพิ่งคิดได้มันเพิ่งคิดได้
มา 4บล็อก5บล็อกพี่มาทำช่วยหน่อย เราต้องการพนักงานในการต่อเติมเฮ้ยเดี๋ยว
ทำอะไรมานะแล้วพี่ อ๋อ
พี่ไปคราฟเรือมันออกไปผมว่าเราต้องใช้งานเรือไปอันนี้4บล็อกป่ะวะอันนี้ 5
ครับเรือ ไอ้ เจ็ตสกีเหมือนเดิมหรือเจ้าเรือ
เอาที่มันนั่งได้2คนน่ะ
เจ็ตสกีแล้วกัน
เดี๋ยวนะ มันใช้เครื่องกันนะเครื่องตัดหญ้า
เจ็ตสกี
ประมาณอันนี้1 2 3 4 5ตรงนี้1
เราตัดหญ้า โอ้โห
2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5
ใช้เหล็กแล้วก็ใช้แผ่น โอ้โห ฟ้าร้อง โอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอเคทุกคนเราจะทำถึงประมาณนี้พอนะครับแล้วก็ไอ้เจ้า เดี๋ยวนะแล้วทางอ๋อโอเค
ปุ๊บแล้วก็
แล้วเดี๋ยว มัน เดี๋ยว
จบโอเค
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว
เป็นแผ่น
กูจะคิดอะไรนานขนาดนั้นอ่ะเลี้ยวเลยแล้วกัน
<laughs> คิดไม่ออกว่างั้น
ไม่คือผมคิดว่าเราวางไม้ถูกหรือเปล่าอันนี้คือประเด็น
เครื่อง SM
แล้วบอกเลยว่าเวลาเราวางไอ้เจ้าไม้เนี่ยผมว่าเราจะต้องวางแบบโคตรเยอะเว้ยใช่มันจะอาจจะเต็มทะเลลงไปเลยก็ได้
SE ตัดหญ้าอ๋อ E เหรอ โอเค
เราก็จะได้ไปหาไม้มาแต่ผมสิ่งที่ผมงงเลยนะสำหรับเกม Minecraft เนี่ยฮะ
ทำไมหรอ
ไม้แช่น้ำนานขนาดไหนมึงไม่เปื่อยวะนะ คือ
<laughs> เอาไม้จะแข็งขึ้นไง
ไม้มันควรที่จะเน่าจะเปื่อยปลาคงจะไปตอดหมดแล้วมันยังอยู่แล้วไม่มีตัวอะไรไปเกาะเลย
<laughs>
ใช่มันเป็น
ดีดีดี
ทฤษฎีของ Minecraft แล้ว
แบบอยู่ข้างล่างไม่มีปลวกไง
เวลาเราเข้าใกล้ป่าตรงนี้นะฮะซึ่ง
ขาด redstone
กูแหลกครับผม <laughs>
redstone โอเค
เข้าใกล้ป่าแล้วทำไมเราต้องแหลกอันนี้ถามว่าไว้ทำไมเอาไว้ใส่เสานะทุกคนเราจะได้ mark ไว้มันถูก
เอาเครื่องแรงมาเว็บเครื่องแรงมา
diamond มี diamond ไหม
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเอา
โอ้โอ้มีอยู่
diamond ไปให้พี่น่าจะหมดแล้วว่าที่บ้าน
มีอยู่พี่ฟาร์มมาอยู่
เอาเหรอ เฮ้ยคุณจะเอาเวลาเนี่ยไปฟาร์มวะเนี่ยไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมที่ขุดพีเวฟหายก็คือ
เออ โอ้ผม เข้ามาคนแบบไม่รู้ตัวไง
นั่นแหละ
นะ พี่แค่เสกปั๊มน้ำมันมาใหม่เฉยครับพี่พูดตรงๆเลยนะคือ
เออใช่ทริเฟลนั่นเสกบอลลงมาเพราะว่า
มันเป็นของจำเป็นอ่ะคือถ้าเราจะมาทำใหม่เงี้ยมันจะใช้เวลาประมาณ2 part อ่ะ
เออซึ่งเราไม่ได้เสกเรือกลับนะครับเพราะว่า
ไม่ใช่เสียฟรี2 part ไง ใช่ โอเค
เรือมัน
ทำใหม่แล้วกัน
<laughs> กูพลาดเอง <laughs> คือตอนแรกอ่ะผมนึกว่าผมจะเข้ามาแล้วแบบผมลืมดูตัวเกมเว้ยแล้วผมเข้ามาปุ๊บ้
ทำใหม่แล้วกันนะครับมีคนน่าจะทำหาย โอ
แล้วผมก็คิดว่าอ๋อสงสัยพี่เฟรมทุบปั๊มน้ำมันออกแล้วนี้ผมก็เลยมาดูที่ขุดของผมไว้ที่ผมทำไว้ part ก่อนอ่ะ
ทุบมันออก
มันหายไปผมเลยวิ่งกลับมาดูปั๊มน้ำมันพี่เฟรมผมก็เลยคิดว่าในใจว่าชิบหาย ใช่ฮะแล้วก็ไปบอกพี่เฟรมว่าพี่เฟรม ปั๊มหายแล้วนะพี่
อันนี้มาเสียนเดี๋ยวดีนะตะหลิวพี่ไปหายนี่พี่เลิกเล่นแล้วนะตะหลิวหายเนี่ย
<laughs> ปั๊มหาย ตะหลิว ตะหลิวมึงรอดหลายรอบแล้วตะหลิวเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวดีนะพี่ไม่ได้เข้ามาตอนนั้นไม่งั้นหายไปด้วยกันละ
โอ้ยบ้าเอ้ยมาเดี๋ยวเราทำ
ใช้ 4 อัน 1 2 3 4 โอเค
เอ้ยเดี๋ยว เรามีอะไรบ้างเนี่ยเรามีข้อแก้วใต้น้ำไหม เราสามารถวางเฮ้ยเขาบอกว่าถ้าเรามีธาตุน้ำเราทำอะไรได้วะ
โอ้ ธาตุน้ำเราสามารถหายใจใต้น้ำได้
ใช่เดี๋ยวมันคนละอัน
ระยะหนึ่ง เอาเหรอ
ใช่ธาตุน้ำกับหายใจใต้น้ำคนละอันพี่
แล้วมันคืออะไร
ธาตุน้ำอ๋อ ธาตุน้ำมันจะทำให้เราเห็นแสงสว่าง ใต้น้ำได้
โอ้แสงสว่างใต้น้ำ
เออ
เย้ของจริงว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวหรือว่าเราจะทำเป็นแบบฟาร์มแกะ2ชั้นดีป่ะ ผมว่าถ้าเราทำเป็นฟาร์มแกะ2ชั้นมันก็
ลงสี
work ดีเหมือนกันนะ ฟาร์มแกะเดี๋ยวนะวางด้านข้าง
เฮ้ยนี่เรามีสีนี้
วางด้านข้าง แล้วตอนไหนเรือกูจะได้เนี่ยกูรอเรือนานแล้วเนี่ย
ได้แล้ว โอ้พี่หานี่ไงพี่หาไอ้นี่นาน
นี่ถ้ามึงมาช้ากว่านี้กูไปหมดแล้วเนี่ยกูสร้างแล้วเนี่ยแกะมาอยู่แล้วเนี่ย
เออ ไม่กูรู้ว่ากูหาอะไร
หาอะไร
<chuckles> มาสีเหลือง
โอ้
<chuckles>
หาสีเหลือง
เออสีเหลืองนานหน่อย
ไปทุกคนเราจะมาทำการ
เฮ้ยลืมเติมน้ำมันโอ้โห
มาช่วยหน่อยเร็วๆเนี่ยผมจะเสร็จแล้วเนี่ย
แป๊บนึง เฮ้ย
เราจะเอาใหญ่ขนาดไหนวะพี่
ประมาณ20อะ
20เอากี่สีมันมี16สีใช่ปะ
เอาเจ้าทุกสีเลยเหรอ
เอาสีอะไรบ้างอ่ะเอาสีเอาสัก8สีแล้วกัน
สีหลักแล้วกัน 8สี
สีหลักๆ8สี สีอื่นสีไหนที่เราไม่ได้ใช้แล้วก็ทิ้งไปครับผมเราไม่
โอเคพอ
จำเป็นที่จะต้องทำทุกสีแล้วก็พี่อย่าลืมผสมพันธุ์แกะไว้ด้วยนะ
เปลือง
เพราะว่าเราต้องการที่จะ
ได้เลยครับ
อุ้ย
ข้าวบ้านเรามีเนี่ย
โอ้เช็ดเดี๋ยว
ข้าว
ตัวอะไรอ๋อ
มี โอเค
สวัสดีครับพี่ พี่อะไรล่ะพี่
เวฟอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ย
เวฟอยู่ไหนตอนนี้
อะไรอุ้ย โอ้ <laughs> พี่เฟม
วัน นี้ ฮะ
อะไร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 
ว่าไง
อะไร อะไร ตายไปในที่สุด ตายไปในที่สุด
เวฟอยู่ไหนอ่ะทำอยู่ที่ไหน
ไม่ผมฆ่าไอ้นี่ไงฆ่าไอ้ตัวนั้นน่ะไอ้ตัวหอก
โอ้ได้ของปะ
ไม่ drop มันเป็นสิ่งที่ดีมากที่มันไม่ drop
จบแล้ว โอ้แรงมาก
มาเรา เรียบร้อยตอนนี้เราได้มาแล้วเดี๋ยวนะ เราได้สะพาน
เออ
ที่กูทำกว้างไปหรือเปล่า
เดี๋ยวที่เรือลำใหม่ของเรา
4บล็อก อันนี้มี1 2 3 4ใช่กูทำกว้างไป
โอ้ โหเว็บฟิว จึก
พี่เฟรมพี่เฟรมพี่เฟรมมานี่พี่มานี่พี่
อ๋อ ฮะ อะไร
มานี่ มานี่มานี่ พี่ดูนั่น
เฮ้ย
เดี๋ยว
มันเดินได้
เดี๋ยว ทำไมมึงไม่ลงไปเดี๋ยวทำไมไม่ลงไปโอ้นี่มึงยืนหยามมากเลยเนี่ย
เห็นมันไม่ไหลลงเหรอ หรือว่าพี่มองเห็นได้ไงพี่นึกว่ามันไหลลงไปแล้วเนี่ยไม่ใช่เหรอ <chuckles> อ๋อมันเดิน
ไม่คือข้างบนมันยังวางผมไม่เต็มไว้พี่
เฮ้ยมันไหลแล้วเว็บมันไหลแล้ว
อะไรแล้ว
เออไหลแล้วไหลแล้ว
แม่คือข้างบนเราวางผมไม่เต็มไง
เออ นี่ โอ้เรามีแค่นี้
ผมเราหมดก่อน เราไม่เวลาโอ๊ย
งบเราน้อยอยู่
ตกใจหมดเลย เราพี่อย่าลืมนะว่ากดชิปแล้วมันจะแตกโพงพาง
เป็นไง เออเกือบลืม
อันนี้ 4บล็อกนะ4ไม่เดี๋ยว อันนี้กูลืมเอาออกมานี่อย่างนี้
<chuckles> เออ อ๋อ
ผมวางแค่ฝั่งเดียวเอ้เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย4บล็อก
จัดไป เลย
แล้วมึงเอาเรือไปทำไมดู เดี๋ยวเอาเรือข้ามอ่าวมาก่อนทุกคนเรือมันไม่ควรที่มาจอดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนะเอามา เอา
อ๋อ
นี่เวลาเราจะไปเอาเหล็ก
หลอน
โอ้
อย่างที่
เวลาเราจะไปเอาของที่บ้านโอ้
เออเรามีอะไรสะดวกไง
แค่นี้เราก็สามารถกลับมาเอาของที่บ้านได้แบบ
ใช่
รวดเร็วเดี๋ยวนะ เรามี
เร็วทันใจ2 3 4 โอเค
กันไกลมาหน่อยดิเดี๋ยวเราไปเดี๋ยว แบกเรือมาด้วย
3 4
แบกเรือแล้วปาเรือขึ้นฟิว
จึ๊บ
<laughs> คนบ้าคนบ่อเลยป่าเรือได้ขนาดนี้
ปลาเรือได้เหรอ
มานี่แล้วลูก
ปุ๊บเรียบร้อย
ไปรอพ่อตรงนู้นเลยลูกเอ้ย ไปเดี๋ยวเรา
ทำยาวไปอีกไหมอะ
อะไรนะพี่
ทำยาวไปอีกไหมหรือว่าแค่นี้
ความยาวไปอีกนิดเอาไปอีกสัก3ต้นไม้อ่ะพี่สามเสาอ่ะ
3 2 อ๋อ
ไปอีกสัก3เสา
ใช่ไปตอนนี้พี่ทำกล่องคราฟก่อนนะ
มาทุกคน เราต้องมา โซยขนแกะไปหน่อยละเราจะไม่ปล่อยให้ขนแกะเดี๋ยว
ครับ
มีไหมตรงนี้ก็มี
เอ้า หายละ
แต่เราอันนี้พี่เพิ่งผสมพันธุ์แกะไปเหรอ
ใช่
อ๋อก็ถึงว่าเนี่ยมันตัวเล็กจังวะ ไปเดี๋ยวเราจะไปหาพี่เฟรมหน่อยนะครับก่อนที่มันจะทำพัง
เออ
โอ้
เดี๋ยวไว้ใจ
นอน
ตอนนี้ไว้ใจถูกคนละไม่มีทาง
โอ้นอนมาแล้วไอ้หนู ผมมาเร็ว
จะ
โอเคถึงเป็นที่เรียบร้อยลงก่อน
อยู่ไหนวะ เออ สวย
อันนี้กี่เสาแล้วเนี่ยอันนี้ต่อมากี่เสาแล้วเนี่ย
เออยังเลย
เอาอันนี้ยังไม่ใส่สักเสาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าเราใส่แค่เสาเดียวเสาเดียวเอาไปสัก3เสาพี่มันดูแบบ
สามเสาได้
กว้างๆ ใช่เราต้องการให้มันดูแบบกว้างๆแล้วตอนกลางคืนเราก็ต้องเจอกับ
โอเค
monster ที่มันจะมาปาหอกใส่เรา ใช่แล้วเราก็จะตาย
สบายสบายชิวๆสบายเนี่ย ชิวเลยเนี่ยเออ จะ เฮ้ยพี่หมด โอ้ย เวฟเดี๋ยวเอาไปเก็บแล้วแกเนี่ยยังอยู่อีกเหรอ
เอ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะทุกคน
โตเฮ้ยมันแบบมันชิ่งป่าวะมันชิ่งบนน้ำป่ะ
คือแบบ โคตรไกลมันบนน้ำมันโคตรไกลเลยไหมพี่
ไกลเกิน เออ
ผมลองแล้วบนน้ำอ่ะบนน้ำโคตรไกลประมาณนี้น่าจะพอนะครับสำหรับฟาร์มแกะของเราเดี๋ยวนะ
ฟุบ
ฟาร์มแกะฟาร์มแกะ1
ฟุบ
2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 เอาไปอย่างนี้นะผมประมาณสัก
จบ ไม่พอใส่ไป อ๋อหอ
กี่ช่องวะเนี่ย
โอ้โหอากาศไม่เป็นใจเลยทุกคนนะฝนบ้านไม่ตก
อันนี้ก็ 1 ช่อง นี่ก็1 ช่อง ผมว่าตรงนี้ก็พอแล้วมั้งไม่ต้องเลยไปไกลหรอกนี่เราจะทำ
จบ จบจบจบ
บริเวณตรงนี้ให้กลายเป็นฟาร์มแกะถามว่าทำไมเราถึงยังไม่ใส่ไม้ใช่ตอน้นี้ไม้เราน้อยครับผมเราต้องไปฟาร์มก่อน
โอ ใช่ลำไม้เราจะหมดแล้วเนี่ย
ซึ่งขวานเราก็เริ่มจะพังขึ้นทุกวันทุกวัน
โอเค
มาช่วยเขาวางหน่อยทุกคน เรียบร้อย
เรียบร้อย
เหลือตรงนี้
เดี๋ยวตรงนี้ดิ
วางมุมด้วยไปวางมุมด้วย แล้วเราก็จะทำให้พวกมันเชื่อมกันเดี๋ยวนะ
เออ จบ
1 2 3 4 5บล็อกโอเค
จบ จบจบ
1 2 3 4 5 1 2 3 4 what
หืม
เดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยววางผิด
ไม่พอหรือเลย
ทำไมมันเลยมา2บล็อกอ่ะ
เอาก็เอามั่ว
โอ้พี่จะเอาไว้เป็นที่จอดเรือ
เออเดี๋ยวโอ้โหพี่คำนวณมาหมดแล้วจริง
โอ้โหมันสุดๆเลยแบบคนเนี้ยทุกคน มันฉลาดจังวะ
ๆเออ
โอ้
แกล้งไม่ได้ยินนะเมื่อกี้กูบอกว่าบัว <chuckles>
เอาเมื่อกี้พูดมามั่วแล้วเนี่ย
เออ
โอ้จบแล้ว
เฮ้ยพี่คำนวณหมดแล้วพี่คำนวณหมดแล้ว
อ๋อ เอาเผื่อ
เผื่อไว้จะจอดลงจอดเรือ
เก็บมาทุกคน เราจะไม่ให้มันเสียดาย item แม้แต่ชิ้นเดียวแล้วเราก็จะดำมุดดำมุดดำมุด
เออ
เพื่อเราจะได้วางบล็อกไอ้นี้ให้เต็มอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวข้างหลังโอเคได้อยู่ มาเร็วเบรนลูกพ่อ ต่อเข้ามาโอเคเรียบร้อย ตอนนี้เรามี skeleton เกิดมันคือปัญหาของเรา
ไอ้ไม้พี่หมดแล้วอะ
เราจะใช้ดาบ
เว็บไม้พี่หมดแล้ว
เอามันออกไปใช่
เว็บไม้พี่หมดแล้ว
พี่เฟรม พี่เฟรมเฟรมดูนี่นะพี่เฟรม
อะไร
เฟรมดูนี่พี่ พี่เฟรมดูนี่
ฟัดโลดา
เฟรม
โอ้โห
เฟรม ดูนี่พี่ผมจะดันมันออกไป
ไปเลยก็ไกล
ผมจะดันมันออกไปพี่
โคตรไกล
มันไปแล้วพี่
เฮ้ยมันมี enchant เพิ่มป่าวะ
มันหายไปแล้วพี่ โอ้เป็นดาบที่ดีมาก เอามา 4บล็อก
เรียกว่ากำจัดแมลง
4บล็อกไอ้ตัวนี้ถูกป่าวะถูกโอเค4บล็อกไม้หมดแล้วเหรอ
ใช่ไหมตัวพี่หมดแล้วตอนนี้
ไม้ที่บ้านน่ะ อันนี้ก็4 บล็อก
ไอ้บ้านยังไม่เอา
อันนี้ก็
ไปเอาก่อน
4โนมีเรือดีมาเฮ้ย
บูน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 
เอ้ยทำไมคุณมีเรือดีมาเดี๋ยวนะอันนี้มา
เฮ้ยแน่นอนแน่นอน นี่แหละคนดีๆก็ต้องมีเรือดีๆเป็นพาหนะ
อันนี้ เราต้องต่อให้ตรงนะครับถ้าเกิดว่า ทำไมเราเกิดเยอะจังเลยเราอะฮะ skeleton อย่ายิงมาอย่ายิงมา ไปจมน้ำทั้งคู่ จมไปแล้วทุกคน <laughs> ปล่อยมันจมต่อไปเรามาวางบล็อก4 บล็อกตรงนี้อันนี้1
นี่ไงไม้บ้านเราเยอะมาก
2 3 4 5โอเคตกใจนึกว่าจะวางตรงกับท็อต
เก็บของกัน
เอ้า วูดี้ซอมบี้ ถอยออกไปจากเราซะเพื่อน นายเข้าใกล้เราไม่ได้หรอกนะเพราะเรามีดาบที่ขี้โกงจนเกินไป
ชี
ใช่ดาบของเราเนี่ยไม่สามารถสร้าง damage นายให้นายได้แต่ว่า มันค่อนข้างจะตบนายไปไกลเลยทีเดียวเชียวนะ
มันทำให้นาย แบบลอยไปไกลๆเลย <chuckles>
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ๋อ
แหมมันขึ้นไปได้ปะวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โหเซ็ง เซ็ง
เฮ้ยพี่ เดี๋ยววิธีการที่เราจะเดี๋ยวนะผมจะขึ้นไปตัดขนแกะไว้พี่ผมจะลองดูวิธีนี้ผมจะขึ้นไปได้ป่าวะ
ทำงานดูดิ เดี๋ยวเดินไปดู
เราจะขึ้นไปชั้น 2นะทุกคน
เราขึ้นตรงนี้เราขึ้นตรงนี้ดิ
อ๋อเดี๋ยวเอาไป เฮ้ยค้างหน่อยดิวะ
เฮ้ยกำลังแหละ
เออแล้วเราก็
โคตรไกลเลย
โอเคพี่สงสัยเราจะต้องวิ่งขึ้นไปข้างบนเลย
เฮ้ยเว็บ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 
เฮ้ย
เว็บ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  เว็บถึงแล้ว
ไม่ถึงอ่ะเฮ้ยได้แล้ว
นี่ไง <chuckles> นี่มันคือบันไดทางลัด
โอ้ถ้ามันจะลำบากขนาดนี้นะ
<chuckles> <chuckles>
มึงก็ทำเถอะเดี๋ยวนะตัดขนแกะก่อนพี่ไม่มีไม้เหลือหรอ
นี่ไงพี่มีอยู่เพียบเลย
เอาไม้ไปคราฟแล้วก็ทำเป็นแผ่นสแลบไปวางเลย
ได้
เดี๋ยวขอมาตัดขนแกะก่อน
วางอยู่วางอยู่
เดี๋ยวแกะพวกนี้เราไปเปลี่ยนสีทีหลังนะทุกคน
อืม
ใช่แล้วก็ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำธุรกิจกับ NPC ให้มากนะครับผมว่าเราจะต้อง
ใช่
ตามล่าหาซ่อมแซมแล้วเพราะว่า item แต่ละอย่างเนี่ยคือกระจุยกระจายมากใช่คือ
อืม โอ
เหมือ้นจะหมดอายุขึ้นทุกวันน่ะนะ
<chuckles> แน่นอน
อ่ะเดี๋ยวเราคีบมันมาฮะเราจะเอามันไปโยน <laughs> ลงทะเล เราจะเดี๋ยวฮึบ โอ้ไปถึงโอ้ไม่ถึงไป มาเนี่ย
ชึบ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 
เรียบร้อยไปเดี๋ยวเราขึ้นไปวางพรมก่อนนะครับก่อนที่ iron golem มันจะไปเกิดที่อื่นต่อ เราจะไม่ให้ iron golem มันไปเกิดที่อื่นที่ใดดูนะนี่มา
โอเค เราไปทำสักนิดสักหน่อย
คือ what
หืม
NPC ปีนป่าย
ใต้บ้านเรามันมีบ้านซอมบี้ป่ะเนี่ย
อ๋อ มึงมาอยู่แต่เหิง
มีอะไรวะ
NPC มันปีนบันไดลิงอะ
โอ้โหมันดุเกินมันจะอยากอิสระอะไรขนาดนั้น
นี่ไม่กูเหมือนได้ยินว่ามึงเคยเห็นแล้วแต่มึงทำไมไม่ช่วยมัน
เอาเคยเหรอ
ใช่ผมได้ยินจำได้ว่าพี่เคยพูดอยู่ว่าเฮ้ย NPC มึงฉลาดจังวะ
ตอนไหน ตอนไหนวะ <chuckles> ไม่รู้ลืมแล้ว <laughs> ลืมแล้ว
โอ้โหนี่คำพูดมึงแท้ๆเดี๋ยวนะ มาเรานั่งหน้าฮะโอ้ โหหลังจากที่เรามีเรือเนี่ยเราจะเฮ้ยพี่เฟฟ
เออ
พี่เฟฟพี่เฟฟมาเลยเดี๋ยว
อะไรวะ
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาแล้ว
อะไร
เอ้า
<chuckles> หาย
ตายพี่ดู
<chuckles> ข้ามฟาก
โอ้โคตรไก่เลย
ตัว ดูตัวนักโทษ
เดี๋ยวเอาดิมา วาง ขอครับหน่อย
โอ้ครับเลยเฮ้ยตีเลย
มันกำลังจะพุ่งทะยานเดี๋ยวแล้วนี่ มาเราจะมาทำการก่อสร้างแล้วก็วางเฮ้ย นั่นอะไรวะเดี๋ยวนะ ขอมุดก่อน
อะไรอ่ะ
เราต้องเป็นสายมุด เราชอบเข้าไปดู ว่ามันอ๋อ
มันใช่บ้านไอ้บ้านไอ้นี่ป่ะบ้านซอมบี้ป่ะ
ใช่มันคือบ้านซอมบี้แล้วมันมีกล่องป่ะวะนี่ไงกล่อง
มี
ได้เบ็ดมาว่ะแต่เบ็ด drop
โอ้เด็ดสุดยอดเลย
เว็บ ขึ้นเร็วข
ตายตาย
ึ้ น กูลืมดู
ตายตาย
ยัง
เกือบมีคนตายซะแล้วเกือบมีคนตายซะแล้ว
ครับผม มีกล่องหนึ่งตรงนี้ เปิดดูดิ ได้เป็ด มันคืออะไรอ่ะ
หืม
เนี่ยแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนภาษาเอาไว้โอ้
อะไร จบแล้วเอาไหมพี่แปลไปแต่พี่วุ้นแปลภาษาให้
น่าเป็น เอ้ยได้แล้วเรือกูอยู่ไหนวะ
เออ
อ๋อกูว่ายน้ำมา ลืม
เอา
<laughs>
<chuckles> เรือมันอยู่นี่
ลืมไปว่าได้ว่ายน้ำมา ไปดู
จุบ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 
มาแล้วพี่ มันได้เบ็ดตกปลามาเบ็ดตกปลาอะไรวะ อ่ะเดี๋ยวเอาไปให้ดูเอาไปให้ดู
หืม เดี๋ยวเด้
เอาไปไปนั่น
โอ้สองอันเลยเหรอ
มันอันเดียวกันแหละ
นี่มันโชคลาภแห่งท้องทะเล
อ๋อโชคลาภเป็นท้องอ๋อโชคลาภเป็นท้องทะเล
สองอันเลย เออนั่นแหละ
ทิ้งได้ทิ้งเลยพี่ เราไม่น่าจะนั่งตกปลาหรอกผมว่านะ
ทำไมวะ โอ้เราไม่ใช่สายตกปลาเอ้ยต้องมีสักวันเลยที่เราต้อง
แล้ว มึงมาแก้ว ไป กลับไปอยู่ฟากนู้นเอ้ยพี่ ผมคิดไอเดียอะไรออกแล้วเว้ย
ไอเดียอะไรวะ
พี่เห็นเซิร์ฟ Minecraft ของเราปะ
ทำไมอ่ะ
เราควรทำกิจกรรมอะไรรู้ป่ะ
ทำไมเหรอ
เสกบอสซอมบี้เลือดสัก500ขึ้นมา
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ใช้อะไรก็ได้ฟาดมันให้เข้าโก
เออว่ะ
มันจะเป็นอะไรที่เท่มากเลยนะ
แต่คล้ายๆเตะบอลเลยนะ เออว่ะ
เตะบอลให้เข้าโก
โอ้โหยอดเลย
เออว่ะเนาะเออมันหรือว่าเราจะเอาคนเป็นโกเราเอาคนเป็นไอ้นี่ดีไหม
เดี๋ยวหน้าเลยอ่ะลองต้องลองต้องลอง เราต้องลองไปให้นักเรียนอันนี้ก่อนนะเปล่า
เออเราต้องให้นักเรียนเออว่าเราต้องให้นักเรียนลองใช่เราต้องเอาไปเล่นในซีรีส์นักเรียนกันนะทุกคน
เออนักเรียนลองก่อนไง เออ <chuckles>
เตะบอล the series แล้วเราก็เอาเตะบอล the series ไปให้นักเรียนเออไม่ใช่คนในเซิร์ฟเล่น
เออ ใช่
แม่ความคิดกูดีจริงๆเลย
ก็งี้แหละนะที่พี่ชนะอันนี้ได้ก็เพราะนักเรียนนี่แหละ
ไอเดียบรรเจิดเมื่อเจอซอมบี้ใต้น้ำ
<chuckles>
โอ้โห
เนี่ยที่พี่ชนะต้นไม้ได้ไม่ใช่นะเพราะนักเรียนนี่แหละเพราะเรียนมาแล้วก็อย่างนี้แหละนะ <chuckles>
อ๋อเอ้ยพี่
เออ
ตรงนี้เราจะทำสองชั้นไหม
อันไหนอันเนี้ยเหรอสองชั้นเหรอยังไง
เนี่ยตรงเนี้ย ผมว่าเราก็ต้องทำสองชั้นเหมือนกันไหมเหมือนกับอันนั้นอะ
ใช่ทำสองชั้น
เออมันจะเสียงบประมาณไม้ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวว่าเราจะทำ
ใช่
สะพานเชื่อมไปยังเกาะไอ้ตรงนี้ด้วยนะทุกคน
โอ้
เอ้ยอยากได้ไอ้นี่ว่ะนั่งร้านว่ะ ขอไปปล้นนั่งร้านมาเรืออยู่ไหนวะ
นั่งร้าน จัดไป
เรือลูกพ่อ
เรืออยู่ฝั่งนี้มา
พ่อต้องการนั่งร้าน
เออ
เดี๋ยวเราไปเอานั่งร้านมาก่อนเดี๋ยวนะของทำไมเต็มตัวจังเลยเดี๋ยวเราขอคราฟเอา
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทำกล่องไว้ทำกล่องไว้ก็ได้
เออเนี่ยแหละผมจะคราฟหีบไว้นี่หีบมา
นี่แหละพอเวลามาหาปุ๊บหายาก
เออใช่
กล่องอยู่ไหนเนี่ย
นี่เราใส่กันไปเราธนูมา
<chuckles> ทั่วแบบ
เอานี่ไป ไปทุกคน
จุบจุบจุบ
เราจะเข้าไปเอาสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าไผ่
กูนึกว่าน้ำมันหมดโอ้
ยัง <laughs> โอ้น้ำมันมีเป็นหมื่น
เห็นแบบจอดเมื่อกี้
เอ้ยขอไผ่หน่อยนะครับ
นี่แหละ จึ๊บจึ๊บ
เราจะพยายามตัดเฉพาะไอ้ต้นที่มันสูงๆ ใช่ต้นเตี้ยๆเราจะไม่ตัดมันออกมา
อ่า
ทุบไป โอเค
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ได้ฮะเอาไปมันใช้เยอะป่าวะนั่งร้าน
แหม นั่งร้านใช้เยอะไหมมันก็เยอะเอาไปเยอะเลย
โอเคจัดไป นั่งร้านใช้เยอะเช่นโอ้โหโอ้โห
นั่งร้านใช้ 4กองถึงจะได้กองหนึ่ง
อ๋อสี่กองถึงจะได้กองหนึ่งใช่ไหม
ใช่
โอเค
ใช้เยอะจ้ะ
เรียบร้อยครับผม สี่กองถึงจะได้กองหนึ่งอ๋อโอเคคิดออกแล้ว
ต้องใช้4 อันป่าวะ
ไผ่สี่กองถึงจะได้นั่งร้านกองหนึ่ง
จำไม่ได้ ใช่
แสดงว่าไผ่ใช้ประมาณ4อันถึงจะได้นั่งร้าน1อันอย่างนี้เหรอ
อันนี้พี่มั่ว <chuckles> พี่เดามั่ว
เอ้า ทีหลังมึงอย่าออกความคิดเห็นนะพี่นะ
ลองดูลองดูลองดูต้องใช้ใยแมงมุมด้วย
<laughs> ทีหลังมึงอย่าออกความคิดเห็นนะกูขอร้อง ไป
<chuckles> โอ้ย เฮ้ย เนี่ยคนตั้งใจทำงานก็มากวนแกนะ โอ้แย่ว่ะทุกคน
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะเมื่อกี้
ใช่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว
ไม่พี่ผมเห็นพี่วางฝั่งนี้มันจะเสร็จแล้วผมเลยเอ้ยพี่ไปวางฝั่งนู้นด้วย
มันใช่เหรอกิฟ อ๋อ อ๋อ
จะวางฝั่งเดียวได้ไงวะ
ใช่ แหมเขาอ้างดี เขาอ้างดีอยากแกล้งก็บอก
เดี๋ยวนะ
จุบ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 
มันต้องใช้เชือกก็ใยดิไม่ใช่เชือก
ใช่ใช่ใหญ่
ใยแมงมุม ซึ่งในบ้านเราก็ไม่น่าจะมี
บ้านเรามีอยู่ไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเรามีตั้งร้านอยู่ ใช่จริงๆด้วยในบ้านกูไม่น่ามี ใช่
อือหือ
ใช่มันไม่มีเลยใช่พี่
เราไม่ได้ฆ่าแมงมุมเลยเหรอเนี่ย
นี่คือเราไม่เคยมีใยแมงมุมในบ้านเลยไงวะเนี่ยติดอะไรวะเนี่ย
เป็นไปไม่ได้ กระจอกเลยบ้าน
เอ้ยมีอยู่เกียนวะเนี่ยโอ้3 อัน ใยแมงมุมทั้งบ้านมีอยู่3 อัน
เฮ้ยแต่มันได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่
อ๋อ ไผ่6 อันจะได้นั่งร้าน6 อันเหมือนกัน
โอ้สุดยอดเลย
อ๋อโอเค
อ๋อ
แต่ว่ามันก็ ยังน้อยอยู่ดีฮะใช่มันไม่ได้มากเลยอันนี้โอ้โห64 อันเอ้ยแต่ได้กองหนึ่งอันนี้รวมกับของที่บ้านนะ
ใช่ อืม
มาเดี๋ยวเรามาเอาในกล่องนี้ฮะเมื่อกี้เหมือนจะเห็นแวบๆไหนวะ
ชุบชุบชุบ
นั่งร้านเอ้า
ชุบชุบชุบ ชุบชุบชุบ
อ๋อกูน่าจะหยิบไปแล้วไปเราเลี้ยวกลับจ้ะเฮ้ยหรือว่า
เอ้า
ตาเรามองไม่ดี มันมีอยู่หรือเปล่าช่างมันแล้วกันเราไม่สนใจ พี่ผมจะมามีทำการทดลองเว้ย
ทดลองอะไรครับ
ผมจะมาลองดูว่านั่งร้านวางในน้ำได้หรือเปล่า
ลองดูดิ
เฮ้ย
ได้ถ้าต่อแต่มันต่อไปเรื่อยๆไม่ได้เดี๋ยวเห็นปะมันก็จะตก
เฮ้ย
เออ
วางในน้ำได้ปะ นี่ลองดิลองดิ
มันมีคำได้ลองดูดิ
ลองดิลองดิ
ไปได้ว่ะได้ว่ะดูดิต่อขึ้นมาแล้ว
ได้ปะได้ปะ
ต่อขึ้นมาแล้วต่อขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย
เออดูดิเห็นปะ นี่แล้วเราก็ต่อไปได้อีกเรื่อยๆนี
<laughs> แค่นี้เราก็จะมี่ เส้นทางในการไปที่เกาะโดยที่เราไม่ต้องไปต่อบล็อกให้มันยุ่งยากแล้วนะทุกคน
ว้า เฮ้ยสุดยอดเลย
นี่ใส่เข้าไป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 
ชุบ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 
พี่ ทำ
หืม
มึงใช้เยอะเนาะ โอ้โหเดี๋ยว
เออมันใช้เปลือง
เราจะไปได้ต่อฮะ
ไม่งั้นมันจะได้1
หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วแค่นี้
ต่อ 1
คือมาแค่นี้ เยี่ยมทุกคนได้โคตรน้อยเลยมาวางช่วยพี่เฟรมด้วยโอเคทุกคนก็ในคลิปนี้เนี่ยผมก็ไปแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมจะใหม่
ของดีของดี เออ ใช่
part หน้านะเดี๋ยว part หน้าเนี่ยผมจะต่อตรงนี้ให้มันเป็น2ชั้นแล้วก็ใส่ไม้อะไรให้เต็มเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
ใช่
ซึ่งขวานเราก็ไม่น่าจะมีชีวิตรอดนะฮะใช่ เพราะว่าไม้มันต้องการใช้เยอะเกินไปเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำเส้นทางเข้าไปที่ป่าละเมาะด้วยนะฮะ
เฮ้ย ครับขวานใหม่ไง
ใช่แล้วก็โหดูดิ
ปึ๊บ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 
มองไกลๆเห็นเหมือนเงาป่าละเมาะ
โอ้โหฝั่งนี้ป่าละเมาะฝั่งนู้นหมู่บ้าน
โอเค
ABC โอ้โห
เดี๋ยวเรากระจายเต็มหน้าน้ำพี่กระจายเต็มหน้าน้ำ
ยังสวยอะ สวยจัด อ๋อ
<laughs> โอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาดูกันจุ๊บ
คลิปนี้มึงพูดอะไรบ้างเนี่ย
กูแทบไม่พูดเลย
มึงพูดอยู่ประมาณ19คำเนี่ยพี่ผมจำได้
เอ้ยไม่มีเลย
นี่กูใส่ใจมึงเลยนะกูนับมึงทุกคำเลยนะเนี่ย
จบ